EP นี้พิเศษ เพราะว่าเราอยู่ที่ไหนกันคะ
ใช่ HongKong
HongKong ค่ะ
ก็คือ zero ก็คือศูนย์นั่นแหละ
ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าห้องนั่นเอง
เออคือไม่ต้องจ่ายค่าห้องเลยเธอ แต่กินข้าวในโรงแรมได้แบบเต็มเลยอะ
กินข้าว
full เลย
ก็คือกินให้อ้วกไปเลยแรงมากไปซื้อข้าวกินดีกว่า
คือ ไม่เอาดี ใช่ใช่ เออขอคุยนิดนึงขอคุยนิดนึงโอ้
ใช่ ขอเมานิดนึง สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับแองจี้และ
สวัสดีค่ะ อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ EP นี้พิเศษ เพราะว่าเราอยู่ที่ไหนกันคะ
ใช่ HongKong
HongKong ค่ะ ก็คือห้องสวยงามอร่ามแท้ตะลึงคือตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าเห็นสะท้อนจากกระจกข้างบนอ่ะคือมันเป็นแบบทะเลสุดลูกหูลูกตานะคะแต่ว่าแบบถ้าถ่ายไปอ่ะมันจะมองไม่เห็นไงเดี๋ยวค่อยแปะไว้ให้ดูแล้วกันนะคะวันนี้เราบินลัดฟ้ามานอนกันที่HongKong
ทะเลหมดเลยใช่ใช่ อ่าอ่า ใช่ค่ะ
โรงแรม
Sheraton HongKong TungChung ค่ะ
TungChung นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าโรงแรมใกล้ๆกับสนามบิน
เปิดใหม่นะโรงแรมเนี้ยเปิดตอนโควิดอืม
เปิดใหม่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ทุกคนดูเลยว่าห้องของเราเป็นยังไงบ้างแล้วแบบมีอะไรพิเศษอะไรยังไงบ้างนะคะไว้เจอกันค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
มาที่ห้องกันแล้วค่ะ
มาเลยมาเลย
โอ้โห ชุดนะคะมา
ใช่
ห้องของเราวันนี้เปิดมาห้องแรกด้านข้างเลยก่อนเลย
ใช่ เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำนะคะ
โอ้เป็นห้องน้ำเลยนะคะ อันนี้ก็
ก็เป็นห้องน้ำทั่วไป่ใดๆนะ
ใช
ของห้องเราวันนี้คือห้องอะไรจ๊ะ
เป็นห้อง Premier Suite
ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำมีห้องนั่งเล่น แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของ ห้องนอน
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูกันอันนี้เขาเรียกว่าห้องน้ำของห้องรับแขก
แล้วไม่มีอะไร
แล้วต่อไปนะคะมาเลยค่ะ
ต่อไปก็เป็น living room เนาะ
ใช่เป็น living room นะคะ
ก็ จะเป็น ห้องนั่งเล่นนั่นแหละเนาะ
เขาก็จะมีอันนี้นะอิงจี้เขาจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรอะจิ๊บจ้อยไหมเป็นเหมือนขนมเล็กๆน้อยๆกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างนี้นี่
ใช่ ก็น่ารักนะคะตามสไตล์นะ
ใช่ค่ะน่ารักดีนะคะ ค่ะตัวนี้จะเป็นโต๊ะทำงานซึ่งอีจริงจะบอกว่าโต๊ะทำงานแบบนี้ไม่ชอบ
มันเล็กไปเนาะ มันดูแบบ
มันเตี้ย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เขาเรียกว่าไงนะ มาวางคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาเขาเรียกว่า ประชุมอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเตี้ยไปนิดนึง
ใช่ใช่นะคะ
แต่มันก็ก็ได้ก็สวยๆนะคะ
ได้ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นทีวีเนาะแล้วถัดมาตรงเนี้ยจะเป็นเครื่องทำกาแฟ ซึ่งเป็นเครื่องที่แองจี้ชอบมาก
ใช่ Nespresso เท่านั้น
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ อ๋อที่นี่เขาใช้ท่า TWG เธอ
หรูหราหมาเห่าหอนมาก
หรูหรามาเห่ามากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ฟรีนะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟเนสเปรสโซ่นะคะ
แต่แฟนเนสเปรสโซ่นะคะ ก็เอาไปใช้กับเจ้าเครื่องตัวนั้นเองค่ะ
ใช่
น่ารักมาก
เขามี 3 อันนะ แล้วก็เป็นแบบ 3 รสชาติ
น่าจะมีระดับความเข้มต่างกัน แต่ไม่มีบอกเนาะว่าอันไหนเข้มเท่าไหร่ยังไง ก็คือ่
ใช
เดาเอาค่ะ ขอเดาว่าสีน้ำเงินเป็นแบบ decaf นะ ไม่รู้แหละ
และนี่ก็จะเป็นมินิบาร์ทั้งหมดแต่ว่าไม่ฟรีเสียเงินนะคะ
เสียตังค์นะคะ
อันนี้เขามีน้ำเปล่าให้เราด้วยนะเนี่ย
มา
คือทั้งหมดอ่ะ 4 ขวดนะคะ
4 ขวด
เต็มๆ อันนี้เติมให้ฟรีทุกวันค่ะ
โอเคเครื่อง
โอเคต่อไป
ทำน้ำร้อนน่ารักมากเลยเนาะ มันดูมีความแบบซุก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 
ใช่ๆน่ารักนะคือ มันจะเป็นแบบ คือจะแบบว่ามันดูกุ๊บกิ๊บอะจริงๆชอบนะ ดูกุ๊บกิ๊บจุ๊บจิ๊บดี
กรุบกริบมากอ่ะ มา
ใช่
เราไปที่ห้องนอนกันดีกว่า ก็มี living room แล้วก็จะมีห้องนอนนะคะ
ใช่เข้ามาที่ห้องนอนเลยค่ะ ห้องนอนตัวนี้ก็จะเป็น king size คือห้อง Premier Suite ทุกห้องจะเป็นเตียง king size หมด
อ๋อ คือไม่สามารถนอนแยกกันได้เนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็คือข้างหน้าตรงนี้นะคะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าตัวเนี้ย เขาจะมีตัวเนี้ยเครื่องแบบเนี้ยให้อ่ะเธอ
คืออะไร เอาไว้เหมือน อ๋อ เหมือนแท็บเล็ต feeling แบบว่ากดทุกอย่าง
ไม่ใช่แล้วเราก็สามารถจะกดว่าให้ปลุกกี่โมงอย่างนี้ค่ะ
Morning call
ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ do not disturb
อ่า
ก็กดจากตัวนี้ได้ น่ารักดีชอบนะ แล้วก็จะมีแบบ room control ต่างๆ ก็คืออยู่ในนี้
แอบชอบส่วนตัวนะคะปากกาน่ารักดีเดี๋ยวจุบจิบกลับบ้านนะคะ
ใช่ น่ารักเนอะ ใช่ใช่นะคะ
มีก็แอลกอฮอล์ wet tissue นะคะ
ใช
ส่วยงามอร่ามแท้ไรตะลึง
ใช
แล้วก็มี่โทรทัศน์นะ แสดงว่าเรามีโทรทัศน์ทั้งหมด2เครื่องเลย
สองเครื่องใช่
แล้วก็มีที่นั่งตรงนั้น แต่ให้นั่งคนเดียวค่ะ ก็คือนั่งดูคนนอนคนเดียวเท่านั้น อีกคนนึงได้นอน อีกคนนึงไม่ได้นอนนะคะ
ต่อไปเราไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำใหญ่
มาดูห้องน้ำเป็น walk in closet
นะคะ อันนี้เดี๋ยวกัน walk in closet เล็กๆ
ใช่แล้วแอบเอาเสื้อมาแขวนไว้
เป็นเล็กๆนะคะตรงนี้นะคะ
<laughs> ต้องเอาไปด้วย
แล้วก็พอถัดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น
อันนี้ห้องน้ำ
คือจะบอกนิดนึงว่าในห้องน้ำในห้องนอนเนี่ยเขาจะมีตัว bathtub
แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากตามสไตล์
คืออันนี้มันเหมือน bathtub เด็กเลยอะ
ใช่ มันดูแบบเล็กๆกระจุบจิบตุบจิบ แต่คือ HongKong ต้องบอกก่อนว่าคือค่าครองชีพเขาสูง พื้นที่เขาน้อยดังนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
โรงแรมเนี่ยห้องเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นห้องแบบเขาใช้คำว่าอะไรนะ Premier
Premier Suite
Suite มันก็จะไม่ได้ใหญ่แบบจุกปุกปักมาก
อันนี้ห้องเนี้ยกว้าง 51 square เมตร นะคะ
อันนี้ใหญ่สุดยังคะห้องนี้
เกือบจะใหญ่สุดที่เป็น Royal Suite เลยอ่ะ
เกือบใหญ่สุด อ๋อ
ใช่ ห้องนี้จริงๆนะจริงๆดูราคา 3,500 เหรียญ HongKong นะ บวกบวก
โอ้
แพงมาก
3,500ตอนนี้ rate เรามา 4.5
4.5 ได้ใช่
โอ้โห
เออแพงอยู่นะเออสองสามหมื่นแล้วก็ทีนี้จะบอกว่าที่
แรงอยู่นะคะคุณผู้ชม
HongKong เนี่ยโรงแรมส่วนใหญ่อะเขาจะใช้เป็นเหมือนแบบครีมอาบน้ำแบบเนี้ย คือเหมือนเอากลับบ้านไม่ได้แล้วอะ
อ่ะก็คือล็อกไว้เลยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นกลิ่น warm oak นะ
ของอะไรเนี่ย
ซึ่งกลิ่นหอมอะ
กร
เอออันนี้แบบ
เอาขอโทษทีจริงๆต้องขออภัยจริง
กลัวบอกผิดเนาะโอ้ใช่ใช่นะคะจะถามว่าเขาจะแบ่งแยก shower
ใช่แล้วก็
นะคะแล้วก็ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้มากเพราะว่า
มีสองอ่าง
ใช่มีสองอัน
<laughs> เรายังชอบความสองอ่างอยู่ดีนะคะก็รู้สึกยังชอบความสองอ่างแล้วก็เนี่ยอ่ะเอาไว้ใกล้ๆก็คือเจ้าตัวคือมันจะแบบล็อกติดเอาไว้เลยคือแบบไม่ให้แบบไม่มีให้มีการเอากลับบ้านใดๆนะคะ
เอากลับบ้านไม่ได้อ่ะ เอ้ยแต่นี้คือเขาเหมือนกันเลยนะที่เนี่ยทุกอย่างมันจะแบบสามารถกดขึ้นแบบเป็น่แบบรีโมท
ใช เอาไว้กด ได้หมดเลย
เออมันเป็นรีโมทหมดเลยเนาะ
เมื่อกี้ก็แอบเกือบทะเลาะกับผ้าม่านแป๊บหนึ่งว่าอุ๊ยทำไมไม่ได้งงนะคะ เออ
เออนะคะ
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวแล้วก็ Wi-Fi ฟรีสบายมากนะคะ มาค่ะทุกคนมานั่งเมามอยกันนะคะก็วันนี้เราก็แบบ
ใช่ค่ะ
import เธอเรามาที่ HongKong
HongKong
ไปมืออีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ก็มาดูห้องแล้วตื่นตาตื่นใจเพราะว่าที่เนี่ยคือถือว่าเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างแบบสะดวกสบายเพราะว่าเขามีลงมารถมารับเราที่รถที่สนามบินแล้วก็มาส่งข้างหน้าเลยอาจจะแบบเยื้องๆนิดนึงเดินมานิดนึงแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
คนเยอะ
ใช่
มากนะคะเราก็ได้มีแบบไปนั่งเขาเรียกว่ามีลมมีเล้าใดๆนะคะเป็น
อืม
benefit ให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คะก็วันนี้ สนนราคาเรามาห้องนี้มันประมาณเท่าไหร่นะที่บอก
คือห้องนี้จริงๆที่จองมาประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่า
ตีเป็นเงิน HongKong นะแต่ว่าพอดีเราอะเป็น Platinum Elite
อ่า
แล้วก็เราใช้ Suite Night Award ก็คือได้อัปเกรดมาเป็นห้อง Premier Suite ซึ่งห้อง Premier Suite อะมันประมาณเกือบ4,000เหรียญ
อ่า
HongKong อะ
สี่สี่สิบหก 16,000
เออก็ประมาณแบบบวกๆนี้นะก็ประมาณเกือบ 20,000
ห้า ก็จะมัน 20,000นะคะ
ใช่ก็คือเหมือน up ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่ง
ก็ถือว่าคุ้มนะคะเพราะช่วงนี้แบบว่าเขาเรียกว่าแต่ช่วงเนี้ยค่าตั๋วเริ่มแพงละ
อืม คุ้มมาก ใช่ใช่ใช่อืม
ก็เลยแบบ <laughs> แต่ว่าก็อยากให้ลองดูเพราะว่าวิวอ่ะเขาสวยมากจริงๆ
ใช่ ใช่
คือเปิดมาแล้ววิวแบบว้า
เหมือนอยู่กลางทะเลไหม
วนะคะ จริงแล้วคือมันกว้างมากๆนะคะฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าห้องนี้เขามีกี่ห้อง
อืม คือห้อง Premier Suite อะเขามีไม่เยอะเขาบอกว่าชั้นหนึ่งเขามีประมาณสองห้อง
เพราะว่ามันใช้พื้นที่ค่อนข้างกว้าง
อืม ใช่
แล้วก็สำหรับใครที่มาคือมันจะสามารถ connect ด้วยมันมีห้องที่เป็น connecting room ด้วย
คือจริงๆมันมีห้อง connect แต่มันไม่ได้มีทุกชุดนะคะหมายความว่าคือมันมีแค่บางห้องที่เราสามารถ
อืม อืม
request ได้แต่นี่ห้องตัวเนี้ยมันจะเป็นห้องที่แบบเตียง king size หมดเลยคือมันไม่มีเตียง
อืม
twin
Premier Suite จะมีแต่ king size ก็คือ่
ใช
จะต้องมานอนเตียงเดียวกันให้ได้เท่านั้นคุณไม่สามารถจะมานอ่นแยกกันไม่ได้ถ้านอนแยกกันเป็นห้องเล็กค่ะ
ใช ใช่แล้วถ้าสมมติเราจะไป connect อะเราก็คือได้เป็นห้อง twin เท่านั้นก็คือมันไม่สามารถจะเป็น king กับ king มา connect กันเนี่ยไม่ได้
อ๋อก็คืออย่างห้องเนี้ยตอนนี้เราอยู่ Premier Suite
ใช่ใช่
ถ้าเราจะไป connect กับห้องข้างๆไอ้ห้องข้างๆอ่ะก็จะเป็นห้องคู่ที่เป็นห้องเล็ก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
งงมากเหมือนพื้นที่ไม่พอเลยไม่รู้ก็คือแบบเออนั่นแหละเขาทำอย่างนี้มานะคะแล้วก็ HongKong ก็เป็นประเทศที่น่ารักสวยงาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอบนี้เรามากัน3 วัน 2 คืนนะคะก็จะเก็บนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นให้โชว์
เอออีกอย่างหนึ่งห้องนี้ดีอย่างหนึ่งนะมันจะมีแบบใครได้แบบห้องนี้เนี่ยแล้วเป็น Platinum Elite ก็จะได้ Benefit Club เราด้วย
ก็ที่เมื่อกี้บอกไปนะคะก็คือขับเรา ไปลองชิมมาแล้วคือของดีมากทุกอย่างเลยอาหารอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าของดีอร่อยทุกอย่างแล้วก็
ใช่ อร่อยทุกอย่าง ใช่
มีไวน์แบบมีไวน์แดงมี red wine white wine มี sparkling มีเครื่องดื่ม soft drink ใดๆมากมาย
แบบว่าจัดเต็มอ่ะ
จัดเต็ม
จัดเต็มแต่ว่าจะบอกนิดนึงนะคะว่า
อืด
Executive Lounge ที่เนี่ยเขาไม่เหมือนที่อื่น
อืม
เขาไม่มี afternoon tea
อืม
จริงเขาไม่มีคือเขาเหมือนเป็นแบบทั้งวันมันจะเป็น all day snack เราสามารถเข้าไปดื่มน้ำได้แล้วก็จะมีพวก
อืม
snack คุกกี้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มี afternoon tea
อ่า อ๋อเพราะว่าที่ไทยมันก็จะมีแบบ afternoon tea evening cocktail มีอันนี้ก็คือเล้าจบแล้วคือไป
ใช่ นี่ไม่มีไม่มี จบไปเลยใช่ใช่
แล้วมันเข้าได้กี่โมงถึงกี่โมงบ้าง
เออจริงๆแล้วที่เนี่ยมันเข้าตั้งแต่10โมงเช้าเขาจะปิดประมาณสักแบบ3
อ่าอ๋อ
ทุ่มครึ่ง
อ๋อ
เออซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็เป็นเวลาเปิดปิดของเราเนอะ
ซึ่งเราจะเข้าออกกี่ครั้งก็ได้ถ้าเราได้
เออ กี่ครั้งก็ได้กี่ครั้งก็ได้นะคะแต่นี้ต้องบอกนิดนึงว่าคือเวลาเราเป็น
อืม
Platinum Elite เนี่ยก็คือมันจะเข้าเราได้ฟรีอยู่แล้วแต่ถ้ากรณีคนไหนที่ไม่ได้มีการสะสม
อืม
Knight หรือ status นะคะก็จะต้องจ่ายตังค่าเพิ่มเข้าเรานะ
อ่ะ
คนหนึ่งก็ตกประมาณเกือบ 3,000 บาท
โอ้โห
สองคนก็ประมาณ 6,000ไม่เอาดิ
แรงมากไปซื้อข้าวกินดีกว่า
ใช่ใช่ คือมันเหมือนมันเป็น rate HongKong อ่ะ
เออเออแต่ที่เนี้ยคือของแพงอยากจะบอกว่า
อืม ใช่ใช่
อย่างเข้าไปในเซเว่นเอาง่ายๆดูเซเว่นลูกอมอย่างเงี้ยมันก็ขั้นต่ำก็แบบ10กว่าเหรียญ20 เหรียญแล้วนะ
จะ ใช่ใช่ใช่
ก็คูณ4คูณ5ไปอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ200-300ไหม
ก็เป็นร้อยอ่ะคือลูกอมอันเล็กๆอะไรเงี้ยก็อันเป็นร้อยแล้วก็คือก็ค่าครองชีพแต่ละประเทศมันก็ไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ค่าเงิน
อืม เอออีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดใครที่จะมาพักตรงนี้วันนี้ลืมบอกว่าเราอยู่ที่โรงแรม Sheraton HongKong TungChung
อ่า
ทีนี้ไอ้โรงแรมเนี้ยเขาจะมีเจ้าของเขามี2โรงแรมติดกัน
อืม
คือมี Sheraton HongKong TungChung กับโฟร์พอยต์
อ่า
ซึ่งโฟร์พอยต์ก็คือจะถูกกว่า
อยู่ติดกันเลย
อยู่ติดกันเลยอยู่ติดกันเลยนะคะ
แล้วรถก็จะมาคันเดียวกันด้วย
ใช่คือเขามีบริการรถรับส่งฟรีเพื่อไป airport ทีนี้ใครที่มาอยู่โรงแรมนี้เนี่ยมันสะดวกตรงไหนมันสะดวกตรงที่ว่าข้อที่1ถ้าคุณอยากไปดิสนีย์แลนด์
อืมจากสนามบินค่ะ อืม อืม
นั่งก็คือสามารถเรานั่งรถที่เนี่ยมันจะมี shuttle bus ไปตรง Citygate Outlet นะคะแล้วเราสามารถนั่งรถไฟตรงนั้นไปดิสนีย์แลนด์ซึ่งแบบแค่
อืม
2-3 สถานีอ่ะ
ก็ถึงดิสนีย์แลนด์เลย
คือใกล้มาก
อืม
ใกล้มากแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะไปล่องกระเช้าเขาเรียกว่า Ngong Ping ไหม
อ่าจริง
ตัวนั้นน่ะก็คือสามารถนั่งรถ shuttle bus จากที่นี่ไปที่ Citygate Outlet แล้วก็ขึ้นไปที่ Ngong Ping ได้เลย
โอ้ยปังปุริเย
มันสะดวกมากแต่ข้อเสียมีนะคะถ้าใครอยากจะไปในเมืองเพื่อที่จะไปช้อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยคือมันไกลมันไกล
อืม อืมเพราะว่าแถวเนี้ยมันนั่งรถเรานั่งรถจากสนามบินมาเนี่ยประมาณแบบไม่ถึง20 นาทีอะ15 นาทีก็ถึงแล้วมันก็จะอยู่ฝั่งแบบสนามบินนิดนึงก็จะไม่ได้อยู่กลางเมืองมากนะคะแต่ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากไม่ได้ต้องการความวุ่นวายคืออยากจะแบบว่ามานอนพักผ่อน
15 นาทีอ่ะเออใช่ถึงแล้ว ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช
มาบรรสัมผัสบรรยากาศบรรยากาศดีๆนอนโรงแรมคือโรงแรมแพงอะเธอมันก็ต้องใช้เวลาอยู่กับโรงแรมเนาะ
่ ใช่ ใช่เต็มที่อืม
เออแต่ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะชอบแบบไหนแต่ก็อยากให้
ใช่
ฝากโรงแรมนี้ไว้ในอกอ้อมใจอีกเหมือนกันเพราะว่าคือโรงแรมที่เรามาทุกโรงแรมอะจริงๆก็คือคัดมาหมดแล้วว่าแบบ
ใช่ ใช่
ดี
เออและอย่างหนึ่งจะบอกว่าโรงแรมเนี่ยเขาเพิ่งเปิดนะจริงๆเขาเปิดช่วงโควิด
อ่ โอ้สงสาร
เอาช่วงโควิดโอ้สงสารมากก็เปิดช่วงโควิดแล้วก็จะบอกแอบกระซิบนิดนึงว่าวันที่เรามาเนี่ยมันมีโปรโมชั่นพิเศษ
อ๋อเออใช่
เออขอคุยนิดนึงขอคุยนิดนึงโอ้
ขอเมานิดนึงเออพิเศษยังไงว่า
คือสมมติว่าเราจ่ายตังค่าห้องหมื่นกว่าบาทใช่ปะตีเป็นเงินเราสามารถเอาเงินหมื่นกว่าบาทอะไปกินข้าวในโรงแรมได้แบบเต็มเลยอะ
อืม กินข้าว
full เลย
ก็คือกินให้อ้วกไปเลย
คือ คือโปรโมชั่นตัวนี้เขาเรียกว่า zero room package ก็คือ zero ก็คือศูนย์นั่นแหละ
ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าห้องนั่นเอง
เออคือไม่ต้องจ่ายค่าห้องเลยเธอแต่ว่าเขาบอกเราว่ามันมีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นก็คือเดือนกุมภา <laughs>
ว่า อุ้ย แรงมากซึ่งคลิปนี้ไม่รู้จะออกตอนไหน
ซึ่งของเราก็คือคนมาก็คือไม่มีแล้ว
แต่ก็รู้ไว้ว่าเขาอาจจะมีโปรโมชั่นแบบนี้เรื่อยๆอาหารอร่อยมากจริงๆคือ
ใช่ แล้วอาหารอร่อย จริง
วันนี้ที่เริ่มถ่ายช้าเพราะว่ามัวแต่ไปกินข้าวค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ขออนุญาต <laughs> พูดจากใจจริงก็คือไปกินข้าวมานะคะแล้วก็คือใช้ก็กินยังไงก็เป็นก็ไม่หมดอ่ะ
คุ้มมากคุ้มจริงๆอืม
มันคุ้มมากจริงๆนะคะถ้าเกิดแบบมีโปรโมชั่นแบบนี้อีกอ่ะ
อืม
รีบเลยทุกคนคว้าเลยก็คือจ่ายเหมือนแค่จ่ายค่า
ใช่ ใช่ ห้องพัก
ห้องพักแล้วก็เหมือนไม่ต้องจ่ายค่าเข้าเลยก็คือกินกระจายกันหนำ summer sale นะคะ
ใช่ อืม
ลดมากนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้ามา HongKong แล้วอยากมาสัมผัสบรรยากาศ
ใช่
มาเจอกันที่นี่ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะแบบแปะเปิดแปะเปิดอะไรที่แบบว่าภาพบรรยากาศของทริปนี้ให้รอบนี้เรามากัน3วัน2คืนนะคะจะเป็นทริปแบบชะนีนิดนึงก็คือมากันทั้งครอบครัวก็คือความแบบลูกเจ๊กวุ่นวายโวยวายสาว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 5คนนะคะรวมกันนะคะก็ถือว่าสนุกสนานละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันบรรยากาศค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ <laughs> ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแองจี้และอีจินนะคะก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะจาก
ค่ะ
Sheraton HongKong TungChung นะคะอย่าไปผิดเพราะเมื่อกี้ก็สมองเบลอไปแล้วหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันนี้แองจี้และ
ตุงชุงใช่ ใช่ <laughs> อีจริงค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะรอบหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปต่างประเทศอีกไหมหรือว่าจะอยู่ในกรุงเทพนะคะหรือว่าจะอยู่ในประเทศไทยก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ใช่ ค่ะ พรุ่งนี้เราถ่ายบรรยากาศที่เราไปTungChung ไหม